สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่าน วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางตำอะไรล่ะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ของเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคนนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ก็ขอพักขอผ่อนเนาะ อันนี้ก็ของทั้งเสาร์ของทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ 185 นะคะ 185 แล้วก็ 88 นะคะ ตัวนี้นะคะ แอดว่าแอดจะติดไปด้วยอยู่เด้ ไอ้ 185 นี่ไม่รู้จะมาไหมนะคะ ไอ้เม็ดเดียวนี่เนาะ มันจะออกไหมคะ เลขรัฐบาลไทยนี่มันสิออกอยู่บ่ฮะ จักสิออกตัวใดค่ะ หวยบ่ทันออกบ่ฮู้ดอก ใกล้หวยออกพุ้นล่ะค่ะจั่งฮู้ นี่แอดว่าจะติดไปอยู่นะคะ จะจัดตามดาวปกอยู่ได้ 185 นี่ 185 88 ว่าจะจัดตามดาวปกอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ แอดลืมให้ดูหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าให้ดูไปหรือยังนะคะ หรือว่าลืมก็ไม่รู้ โอ้ หลายหวยหลายแอดก็หลงค่ะทุกคน จักลงครบบ่ครบ ครบอยู่ทุกอันอยู่ละมั้ง ครบบ่ครบก็ทักกันแหน่เด้อค่ะทุกคนเด้อ เอา 185 นี่เห็นไหม มันออก 185 88 นะคะ มารอลุ้นกันนะคะ คืนนี้ใครจะรอด <laughs> ว้าย ซอยแอดแหน่เด้อ ออกอีหยังมาบอกแอดแหน่เด้อจ้ะ ทุกคนจะได้หมานได้เฮงได้ปังร่วมกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ แอดก็ดวงไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับนะคะ ดวงกับความแม่นมันไปเที่ยวนะคะ โอ้ย จบลาวพัฒนานี่ข้อยสินอนคักๆ ก่อนเด้อ นอนพักผ่อนนะคะ บ่ไหวเมื่อยแฮง เอานี่นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ตามนี้นะคะ ตายแอดแลดบ่ค่ะ อ้าว ใครหมานก็ดีใจด้วยนะคะ ปังกันอยู่บ่เนาะ มาดูกันนะคะว่าตัวนี้ 456 นะคะ มันจะมาตัวนี้หรือว่ามันจะออกของวันที่ 20 นะคะ เล่นทั้งวันนะคะ ลาวพัฒนามันจะมาไหมทุกคน รอลุ้นค่ะ รอลุ้นรอดูกันนะคะ อันนี้ก็ธูปเก่าเนาะ เรามีธูปเก่าธูปใหม่นะคะ ลาวสตาร์นะคะ อาจารย์ปัญญาดาวีเมื่อคืนนี้ 844 นะคะ โอ้ย หวยเบิ้ลขนาดเลย ลาวพัฒนารอลุ้นนะคะ จะเบิ้ลไหมนะคะ 844 นะคะ 82 ค่ะทุกคนนะคะ ก็สายรูดก็รอดนะคะ ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์เกือบแตกสามตัว อาจารย์ให้ 815 มาอัน 681 นะคะ เกือบแตกสามตัวค่ะทุกคนนะคะ 681 61 นะคะ อาจารย์ปัญญา หนึ่งรับเด้งนะคะ หนึ่งรับเด้งได้อยู่บ่เนาะ เลขธูปก็แตกไปนะคะ ลาวสตาร์นะคะ เลขธูปก็ไปแต่ลาวสตาร์ เอ้า ทำไมแอดได้ต่ำจังเลยนะคะ ลองดูเด้อ ได้เบิ้ลได้หาม ได้เบิ้ลนะคะ จับได้เบิ้ลเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะ หรือมันจะมาออกสูตรนี้บ่ จักแล้ว ข้อยได้แนวนี้เนาะ เด่นนะคะ ลาวเช้าเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคน ของเสาร์อาทิตย์ 6 7 8 นะคะ 62 63 64 72 73 74 82 83 84 นะคะ 698 724 นะคะ สายสอยดาวคืนนี้ค่ะ สายสอยดาวคืนนี้เน้นหุ้นดาวปกนะคะ 234 นะคะ 20 21 22 23 นะคะ 30 31 36 39 เนาะ 40 41 42 แล้วก็ 43 นะคะ ทุกคน 241 นะคะ 3069 นะคะ 241 3069 ค่ะ ทุกคน แม่นบ่เนาะ คือมาต่ำแท้ค่ะ เลขคือมาต่ำแท้เนาะ เอาลองดูนะคะ ทุกคนนะคะ เบิ้ลแล้วก็จะเบิ้ลอีกไหมนะคะ วันโกนวันพระมันชอบเบิ้ลนะคะ ทุกคน เป็นตลอดเลยนะคะ ลองสังเกตดูเด้อ เบิ้ลนะคะ ถ้าไม่ได้เบิ้ลแล้วมันจะเบิ้ลติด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 กันนะคะ ออกอยู่แถวๆตัวเดิมๆนี่แหละค่ะ แอดไม่น่าว่ามันไม่น่าหนีไปไกลนะคะ เดาเอา <laughs> ลองดูค่ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แนวทาง โอ้ย แอดคือบ่มีเลขปฏิทินเบิ่งเนาะบาดนี้ อันนี้สายสอยดาวนะคะ ของคืนนี้เลยนะคะ เอาตัวนี้นะคะ เล่นทั้งวันก็ยัง 456 อยู่นะคะ นี่กันเบิ้ลนะคะ หวย หวยคือเบิ้ลคักแท้ บ่แม่นมันสิเบิ้ลลาวพัฒนาบ่ค่ะ ไม่ใช่มันจะเบิ้ลลาวพัฒนาบ่นี่ 4455 นี่จับได้เบิ้ลอีกแล้วนะคะ หวยไม่ใช่จะไปเบิ้ลลาวพัฒนาบ่ เบิ้ลทุกสูตรเลยนะคะนี่ 456 นะคะ 43 44 45 53 54 55 63 64 65 นะคะ ทุกคนนะคะ 43 44 45 49 นะคะ 53 56 59 52 63 64 69 67 นะคะ 73 74 75 79 ค่ะ ทุกคนนะคะ 4697 นะคะ 532 ค่ะ 456 455 446 445 นะคะ 356 355 346 345 นะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แนวทางตัวนี้ของเรามีหลายสูตรหลายแนวทางเลยค่ะทุกคนนะคะ ชอบจัดขัดผ่าน ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เอามีแต่เบิ้ลนะคะ อันนี้ก็เลขธูปนะคะ เลขธูปเป็นธูปใหม่ค่ะ ธูปซื้อมาใหม่นะคะ ทุกคน ได้มาอีกแล้วสองแพ็คนะคะ บ่จักพระอีหยังต่อพระอีหยังล่ะค่ะ คะกันมานะคะ ได้มาสองแพ็ค ลองดูเด้อค่ะ ธูปใหม่ค่ะ อันนี้ก็แปลงออกมาก็โดนถูกลาวสตาร์แล้วได้ เอาทุกคนลองดูเด้อค่ะ คืนนี้เผื่อปังด้วยเนี่ย เอาเผื่อคืนนี้ปังเนาะ ลองดูค่ะ จักสิมาตัวใดล่ะ แอดไม่ฝันเลยบ่ ห้วย แอดฝันหยัง แอดก็จำบ่ได้เด้อค่ะ แอดก็ดูแต่ซีรีส์ได้ยัง เอาแคปแล้วบ่ เอา ทำไมเรื่องนี้คนดูเยอะจัง เอาแคปเลยนะคะทุกคน เอานี่นะคะทุกคน เอา อันนี้เราดูไปแล้วนี่หว่า เอานี่ค่ะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ โอ้ย แอดกะหาซีรีส์อยู่นะคะทุกคน <laughs> ดูซีรีส์ เบิ่งไปนำ เอานี่นะคะ ใครอยาก ไอ้นี่กาแฟอาจารย์นะคะ ใครอยากเลี้ยงกาแฟอาจารย์ก็ตามนี้เด้อค่ะ เอานี่ ขอให้หมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะทุกคน เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ปังปังปังจ้า